สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิรา ปาจีน รหัสนักศึกษา 614333011 หมู่เรียนที่ 61/56 ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงวันมัคคุเทศก์ไทยนะคะ โดยเราจะแบ่งแยกออกเป็นดังนี้ค่ะ 1. ความสำคัญของวันมัคคุเทศก์ไทย 2. ประวัติของพระบิดามัคคุเทศก์ไทย 3. ทำไมมัคคุเทศก์จึงยกย่องพระองค์เป็นพระบิดามัคคุเทศก์ 4. หลักปฏิบัติที่นำมาใช้ในวิชาชีพปัจจุบันและอนาคต 21 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระบิดาแห่งมัคคุเทศก์ไทย และท่านยังทรงเป็นบุคคลสำคัญของไทยแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ทรงมีความสำคัญต่อคนไทยและชาติไทยอีกด้วยค่ะ ค่ะ นอกจากสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ จะได้รับยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทยแล้ว พระองค์ท่านยังทรงได้รับยกย่องให้เป็นพระบิดาของมัคคุเทศก์ไทยอีกด้วย เนื่องจากพระองค์ทรงโปรดเสด็จประพาสตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทย พร้อมทั้งศึกษาศิลปวัฒนธรรมไทย วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ตลอดจนแสวงหาความรู้เรื่องวิชาการต่างๆ จนได้รับตำแหน่งหน้าที่เป็นผู้จัดการแผนกการเดินทางให้กับพระมหากษัตริย์ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 5 ค่ะ ประวัติของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร กรมพระยาดำรงราชานุภาพนั้น ทรงเป็นพระโอรสพระองค์ที่ 57 ในสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาชุม พระสนมเอก เมื่อวันเสาร์เดือน 7 แรม 9 ค่ำ ปีจอ ตรงกับวันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2405 สมเด็จพระบรมชนกนาถ พระราชทานนาม พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร สมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเริ่มเข้ารับราชการเป็นนักเรียนนายร้อยทหารบก กรมนายร้อยเมื่อปี พ.ศ. 2418 ได้รับการสถาปนาเป็นกรมหมื่นดำรงราชานุภาพ เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2442 ในรัชกาลที่ 5 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรับราชการในตำแหน่งนายพลโทราชองครักษ์ และเป็นอธิบดีกระทรวงธรรมาธิการ เป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เป็นราชทูตพิเศษ เสด็จไปยุโรปหนึ่งครั้ง ครั้นภายหลังทรงได้รับพระมหากรุณาเลื่อนขึ้นเป็นพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ.
2454 ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าเลื่อนเป็นสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน พ.ศ. 2472 เป็นอธิรัฐมนตรี และเป็นนายราชบัณฑิตสภา เมื่อปีขาล พ.ศ. 2469 หลังเปลี่ยนการปกครอง พ.ศ. 2475 พระองค์จึงละกิจการทั้งปวงเสด็จไปประทับที่หัวหินตามคำแนะนำของแพทย์ และต่อมา1 ปีก็เสด็จไปประทับที่ปีนัง จนกระทั่งเดือนตุลาคม พ.ศ. 2485 ก็เสด็จกลับกรุงเทพ และสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2486 ด้วยพระหทัยหยุดทำงาน รวมพระชนมายุได้ 81 พรรษา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสหัวเมืองปักษ์ใต้ โปรดให้ฉันไปตามเสด็จเป็นมัคคุเทศก์ มีหน้าที่เป็นต้นรับสั่งกะการประพาสที่ต่างๆ ตลอดทางที่เสด็จไป ฉันสนองพระเดชพระคุณชอบพระหฤทัยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง แต่นั้นมาจึงทรงพระกรุณาโปรดให้ฉันเป็นผู้จัดการเสด็จประพาส แต่ชอบเรียกกันเป็นคำแผลงภาษาอังกฤษว่า Round Program Maker ตามเสด็จประพาสต่อมาเป็นนิตย์ จนตลอดรัชกาลที่ 5 และคงอยู่ในตำแหน่งนั้นสืบมาในรัชกาลที่ 6 อีก 3 ปี รวมเวลาที่ได้เป็นผู้จัดการเสด็จประพาสอยู่ 26 ปี จึงพ้นจากหน้าที่นั้น พร้อมกับถวายคืนตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ถึงรัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้กลับไปจัดการเสด็จประพาสถวายอีกเมื่อเสด็จเหลือบหัวเมืองมณฑลพายัพอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อเสด็จเลียบหัวเมืองภูเก็ตอีกครั้งหนึ่ง จึงอ้างได้ว่า ได้รับราชการเป็นผู้จัดการเสด็จประพาสสนองพระเดชะพระคุณมาสามรัชกาล แต่เมื่อไปตามเสด็จครั้งหลัง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกลับต้องทรงระวังมิให้ฉันเหนื่อยเกินไป เพราะตัวฉันแก่ชราอายุเกือบ 70 ปีแล้ว ก็เป็นครั้งที่สุดซึ่งฉันได้รับการเสด็จประพาสเพียงนั้น ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ การนำปฏิบัติตนของพระองค์มาใช้ในวิชาชีพ ในปัจจุบันและอนาคตนะคะ หลังจากที่ได้ทราบถึงประวัติและผลงานของพระองค์ท่านแล้ว ดิฉันจะนำมาเป็นแบบอย่างที่ดี โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษา เหมือนที่ท่านได้แสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าท่านทรงประชวร จึงทำให้เห็นว่าท่านให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษาเป็นอย่างมากค่ะ